สวัสดีครับ เอฟ ซี สุภูสุคนนะครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งนะครับ ตอนนี้ช่าง ไปทำการ เอาสายพาน ของปั๊มไฮดรอลิกใส่นะครับ แล้วก็ ผมมาสร้างทดสอบแล้วนะครับ ทดสอบแล้วนะครับ ว่าเอาขึ้นเอาลงได้ผม เห็น กระบอกสูบ กระบอกไฮดรอลิกนะครับ ติดทำงานแล้วนะครับ นี่นะครับ สร้างทดสอบแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ ทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ทดสอบขึ้นลงเรียบร้อยนะครับ ขั้นเกียร์นะครับ ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ระบบเกียร์นะครับ ที่ เอฟ ซี บอกว่าให้เฮ็ดคือกันกับ ช่างไก่นะครับ ว่ามันเข้าง่ายนะครับ ตัวนี้กับ ขึ้นอยู่กับช่างนะครับ ช่างเฮ็ด แบบนี้นะครับ ช่างว่ามันสะดวกสบายดีนะครับ เพราะมันอยู่ ด้านนี้นะครับ โดยตรงนะครับ เพราะว่าถ้าเฮ็ดแบบคือช่างไก่นะครับ มองระบบ กดเลี้ยวนี่ก็ สิติดกันนะครับ มันสิ เครื่องกันนะครับ ขอบคุณอยู่นะครับที่ให้คำแนะนำนะครับ ว่า ต้องเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ แต่ว่าคือว่าล่ะครับ ช่าง เจาะนะครับเฮ็ดบ่คือไผนะครับ ตามสไตล์ของช่างนะครับ นี่นะครับ ช่างได้ทดสอบเรียบร้อยนะครับ ยกขึ้นได้นะครับ เอาลงได้ ถือว่าปั๊มทำงานด้วยความรวดเร็วอยู่นะครับ สุดยอดนะครับ ช่างทดสอบเรียบร้อยนะครับ ทดสอบแล้ว ตอนนี้ช่างก็ติดภารกิจนะครับ เอาหญ้าให้งัวนะครับหดหัวหดสวนนะครับ อีกบ่นานนะครับ เดี๋ยวช่างก็สิ พาไป ทดสอบ อย่างอื่นนะครับ ผมได้เบิ่งช่างทดสอบแล้วล่ะครับ ว่า ยกขึ้นยกลงได้นะครับ แล้วก็ สามารถ ดันให้ล้อเหินได้นะครับ สามารถเปลี่ยนล้อได้นะครับล้อหน้านี่นะครับ ไฮดรอลิกหลังนี่ก็สามารถ เอาขึ้นเอาลงได้นะครับด้วยความเร็วนะครับ ผมเห็นแล้วนะครับ ช่างเอาลงนะครับ ตอนช่างทดสอบนะครับ เดี๋ยวผม เสียวตัวอย่าง ให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตช่างก่อนนะครับว่า สิขอดึง คลิปจาก Facebook นะครับ มาให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าตอนช่างทดสอบ กะผมบ่ได้อยู่นะครับ ผมก็ติดภารกิจนะครับ ตากข้าวตากน้ำนะครับ ผมบ่ได้มา ถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับตอน ช่างทดสอบนะครับ ช่างก็ใช้เวลาบ่นานนะครับ ในการทดสอบนะครับ มาทดสอบระบบไฮดรอลิกนะครับ นี่นะครับ คอยส้มนะครับคอยส้มนะครับ ส้มนะครับส้มนะครับ นี่นะครับ โอ้ยรวดเร็วทันใจนะครับ ได้การเลยครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ตัวนี้ของด้านหลัง ตัวนี้ด้านหน้าครับ ด้านหน้านะครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับ โอ้ยกล้อเหินครับ เคยเห็นแล้วบ่ครับยกล้อเหิน อยากเดินตามไปนั่งขับก็ยกเหินได้คือกันครับ นี่นะครับ สุดยอดแล้วครับ สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด สุดยอดอีหลีครับ แจ่มเลยครับ วางลงให้สุดนะครับ ทำการดับเครื่องนะครับ ช่างน้อยมาตรวจงานนะครับ ช่างน้อยตรวจงานครับ <laughs> นี่ครับ ช่างน้อยมาตรวจงานนะครับ หลานของช่างเองนะครับ คุณนะครับ ครับ นี่ก็คือ หลานของช่างนะครับ หลานช่างเจาะนะครับ หลานทรายนะครับ นี่แหละครับ ยากในผู้เดียวนี่แหละครับ <laughs> สุดยอดแล้วครับ ทำการทดสอบแล้วผมผมเห็นแล้วครับเมื่อคืนนี้ สร้างแล้วลงนะครับ ก็ถือว่า ผ่านนะครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับ ตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ เหลือตั้งแต่ เอาไปใช้งานจริงนะครับ ลงไถกับ ดันดินนะครับ นี่นะครับ เหลือแต่ใส่งานจริงอย่างเดียวนะครับ ก็สร้างไว้อีกบ่นานนะครับ สิได้ลงงานจริงนะครับ ระบบก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ ระบบเกียร์ก็มีแล้วนะครับ ระบบ กดเลี้ยวก็มีนะครับไฮดรอลิกก็มีนะครับ ครบนะครับ เหลือแต่ใส่คันเร่ง กับ เบรกนะครับ กับ เก็บ อีกเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ก็สำเร็จนะครับ เอฟ ซี ที่ถามซุ้มล้อมานะครับ ว่าซุ้มล้อหลัง กว้างเท่าใดนะครับ ซุ้มล้อด้านหลังนะครับ ด้านในนี่ กว้างเมตรยี่สิบเซนนะครับ บ่รวมล้อนะครับ ถ้ารวมล้อสิตกไป เมตรสี่สิบกว่าเซนนะครับ เกือบเมตรห้าสิบนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือระยะมาตรฐานของ รถ ไถนาเดินตามเฮ็ดเป็นนั่งขับนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี บางท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ถามราคามานะครับ คือว่า ลูกค้านำรถไถเดินตาม มาให้ช่างผลิตนะครับ ช่างรับ ค่าอะไหล่ค่าฝีมือนะครับ ห้าหมื่นห้านะครับ แล้วก็ ถ้ามีตั้งแต่ ตัวเครื่องรถตัวนี้นะครับ ช่างสิรับอยู่เจ็ดหมื่นห้านะครับ ถ้าบ่มีหยังเลย ลูกค้า บ่ได้นำหยังมาให้แต่ว่าอยากได้นะครับ ช่างก็จัดให้นะครับแสนสองนะครับรวมเบ็ดเสร็จนะครับ แต่ว่ามัดจำเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งเบิดนะครับทั้งเบิดสุราคานะครับ มัดจำนะครับ ตัวนี้เข้าใจตรงกันนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ